ผมเชื่อว่าพอเกิดภัยพิบัติอะไรก็ตาม ทุกคนก็จะไม่หวั่นไหวในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในระหว่างนั้นคือที่พึ่งของเรา คือจะมีหน้าหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อฟับขึ้นมา หน้าพระฟับขึ้นมา ตอนที่เรากลัวๆน่ะ ถ้าใครทำถึงนะ ฟังดีๆนะ นี่เป็นเครื่องทดสอบอารมณ์ของเรานะ คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรากลัวมากๆ เราไปดูเลยนะว่าอะไรโผล่ขึ้นมาก่อน ถ้าหน้าคนนั้น หน้าคนนี้ หน้าหมา หน้าแมว หน้าอะไรขึ้นมาก่อนเนี่ย ไปอันนั้นก่อน ถ้าสมมติว่ามันมีความกลัวเกิดขึ้นก็ไปข้างล่างก่อน ถ้ามันมีความสบายใจเกิดขึ้นก็ไปข้างบนก่อน แต่ถ้าไม่ห่วงขันธ์ห้า ไม่อาลัยอาวรณ์ในโลกใบนี้แล้ว นึกถึงพระอาจจะถึงนิพพาน ก็ขึ้นอยู่กับเรานะ ทดสอบกำลังใจเราเนี่ย เนี่ยสมมตินั่งนั่งไปเห็น อุ้ย นั่งคิดเล่นๆอ่ะ เฮ้ย ถ้าแบบแผ่นดินมันแยกแล้วเราถูกสูบลงไปตรงนั้น โอ้ย น่ากลัวเนาะ ใครถูกสูบ ธรณีสูบนี่คือ พุทธกาลนี่แปลว่าอะไร อเวจีเลยนะ เอาไม่ ไม่ ไม่แผ่นดินสูบก็ได้ บ่อน้ำมัน มันกระเพื่อมอะไร เรากำลังเห็นบ่อน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมเงี้ย เฮ้ย ใจเราเป็นยังไงวะ ใจเราเป็นยังไงวะ สำหรับผมนะ ตอนที่ผมไปเรียนอยู่กรุงเทพอะ มันจะต้องขี่แว้นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม แล้วมันจะขับเร็วมาก ซอกแซกซอกแซกเงี้ย โห ตอนนั้นก็ถามใจตัวเองว่า เอายังไงวะ คือถ้าล้มนี่คือหน้าแหก หรือไม่ก็ตายแน่ๆ เพราะว่าเขาขับเร็วอะ แล้วมันก็ไม่มีอะไร save เราเลย เข่าเราแทบจะชนกับข้างๆอะ แต่ตอนนั้นก็นึกแค่ว่า เออ อยู่กับพระ อยู่กับพระ ก็นึกถึงแต่พระอย่างเดียว มันต้องทรงอารมณ์อย่างนั้นนะ ผมก็ได้ฝึกอย่างนั้นอะ ทุกวัน ตอนที่อยู่กรุงเทพอะ เรียนอยู่รามาก็จะนั่งอย่างเออ ก็ ก็เอาวะ เอายังไงล่ะ ก็มันจะ มันขึ้นมาแล้วอะ ใช่ไหม ก็ต้องไปต่อไง เออ ก็ถามใจตัวเองว่าตอนนั้นนึกถึงอะไร อืม ไปทดสอบนะ นั้นวันนี้เล่าให้ฟังเยอะละ ทำ ทำได้ไหม จำได้ไหม จำแบบทั้งห้าได้ไหม ถามก่อนว่าจำแบบห้าได้ไหมก่อน เดี๋ยวแอดมินเขาจะทำแบบเป็นรูปงามๆให้ห้าแผ่น เออ เป็นสัญลักษณ์ด้วย เดี๋ยวจะส่งให้ เดี๋ยวขอปรับให้มันสมบูรณ์ก่อน น้องจอยเขาทำให้ละ ทางแอดมินก็ช่วยกันปรับนู่นปรับนี่ปรับนี่ก็ ก็ช่วยๆกันนะเนาะ พวกเราก็ถือว่าลง ลงเรือลำเดียวเราก็จะช่วยให้เต็มที่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เอาไป ซึ่งเห็นไหมว่าถ้าเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะเดินทางยังไง คำถามคือเราจะไปถึงเป้าหมายยังไงใช่ไหม ดังนั้นผมว่าทุกคนน่ะที่ได้ล็อกเก็ตไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะรีบคืนนะ
อืม
ล้อเล่นล้อเล่น เพราะว่าตอนนั้นบอกว่าท่องได้ใช่ไหม แต่ทีนี้มันยังใช้ไม่เป็นไง ต่อไปใครจะได้ล็อกเก็ตอันใหม่เริ่มมีแหละ ใช้ยังไง มานั่งสอบ วิธีการใช้แบบทั้งห้า ดีไหม เออ น่าจะดีนะ ใครท่อง ท่องได้อย่างเดียวมันก็ไม่พอละ ต่อไปถามวิธีการใช้สมมติว่าเราจะเดินบารมีสิบ เราต้องทำยังไง ดีไหม ไม่ดีหรอก <laughs> สงสัยไม่ได้ปล่อยแน่เลย <laughs> สงสัยคงไม่ได้ปล่อยล็อกเก็ตออกไปแน่เลย เพราะว่ากว่าจะได้นี่คือต้องเป็นยังไง กลับไปทวน แล้วก็ต้องนั่งกลับไปคิดว่าเราต้องทำยังไงในวิริยะบารมี เนกขัมมะบารมี เราต้องเดินจิตยังไง ใช่ไหม เอาจริงๆนะ ถ้าทุกคนฟังอันนี้แล้วเข้าใจนะ เราไปปฏิบัติ ทุกคนจะไม่ค่อยอยากไปยุ่งเรื่องวุ่นวายกับคนอื่นเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันไม่มีเวลายุ่งเรื่องวุ่นวายกับคนอื่นเลย อ่า เพราะว่าอะไร คือวันทั้งวันเราก็อยู่กับเราก็จะหมดเวลาแล้วอะ สังเกตไหมที่ผมเล่าให้ฟังนี้
แต่มีเวลา
จะหมดเวลาแล้วนะ แล้วทีเนี้ยถ้าเราไปทำงานของเรามีสติสมาธิอยู่กับงานด้วยเนี่ย มันแทบจะไม่ต้องไปนั่งวุ่นวายกับโลกโซเชียลด้วยนะ เอาจริงๆแล้วอะ เรื่องคนอื่นก็น้อยลงมาก นี่แหละมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าเราไม่ส่งจิตออกข้างนอก เราก็จะไม่ทุกข์มาก การที่เราไปทุกข์ทุกวันนี้เพราะว่าเราใช้ตาเยอะเกินไป ไปมองแสสายแต่เรื่องภายนอก ไม่มองเรื่องภายในของเรา เราไม่เอาตามาดูภายใน ดูแต่ภายนอก พอตาไปกระทบภายนอกมันก็ต้องมีเรื่องชอบไม่ชอบ เฉยๆใช่ไหม แต่เราคิดว่าอะไรมากกว่ากันอะ สามอย่างเนี่ย ไม่ชอบเยอะกว่า คนนั้นเดินมาทำไมแต่งตัวแบบนี้ไม่ชอบละ คนนี้เดินมาทำไมทำหน้าแบบนี้ไม่ชอบละ ทำไมคนนั้นทำผมแบบนั้น ทำไมคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ชอบละ ทำไมคนนั้นพูดแบบนั้น หูอีกเนี่ย เห็นไหม ไม่ได้มีรูเดียวนะ ตาหนึ่ง หูอีก ไปฟังเรื่องคนนั้นฟังเรื่องคนนี้ เราคิดว่าทุกคนจะพูดแต่เรื่องที่ให้เราสบายใจไหม ไม่มีอ่ะ สำหรับผมเองนะ ที่อยู่ข้างนอกอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจเลย ยากมากที่จะรักษาใจ อันนี้คือต้องระมัดระวังเองนะ ไม่มีใครช่วยได้ เพราะว่าเราเปิดเข้ามาเอง ดังนั้นถ้าเรารับมาแล้ว อารมณ์มันก็มีแค่ชอบไม่ชอบ แล้วก็เฉยๆ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นไม่ชอบ คำถามถัดมาก็ต้องมานั่งรักษาใจว่าจะทำยังไงกับอารมณ์ไม่ชอบ ซึ่งกำลังจะไปรักษาใจก็น้อยมาก เพราะเราไม่ได้ฝึกมา เสร็จปุ๊บก็ต้องเป็นไง เพียงพล้ำกับอารมณ์ไม่ชอบ ต่อไปก็จะเกิดอะไร โกรธ โกรธเสร็จปุ๊บก็อาฆาต เห็นไหม เขาทำงานกันอย่างนี้ คำว่าไม่ชอบคืออารมณ์อะไร ปฏิฆะ ทุกคนลองไม่แสสายตาตัวเองสิ ไม่ต้องเอาไปดูอะไรเยอะมาก ถ้าดูก็ดูอะไรที่มันแบบไม่กระตุ้นอารมณ์ให้เกิดความไม่ชอบอะ มองภาพออกไหม อ่ะ อยากจะฟังเพลงก็ฟังไป อยากจะดูหนังก็ไม่ต้องไปดูหนังแบบโห เมียคนนั้นผัวคนนี้แย่งกันนั้นชู้คนนี้อย่างเงี้ย ฆาตกรรมอย่างนั้น ฆาตกรรมอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือมันกระตุ้นแต่อารมณ์แบบ เขาเรียกว่าไม่ดีของเราขึ้นมา แต่เราก็นั่งเสพมันทั้งวันอ่ะ มันก็ไม่รู้จะทำยังไงไง เสร็จปุ๊บจะมานั่งถามว่าจะเดินกรรมฐานยังไงให้ถึง นั่งกรรมฐานยังไงให้ไม่ง่วง มันก็ไม่เลยจุดของการที่เราไม่ง่วงจากการที่เรานั่งกรรมฐานได้ เพราะว่านั่งวาระหนึ่งอ่ะ ผมบอกเลยนะ ถ้าใครเอาจริงอ่ะ มันจะมีจุดหนึ่งของเลยถีนมิทธะได้ คือมันจะไม่ง่วงเลย ถ้าเราไม่เหนื่อยจริงๆ ย้ำ ถ้าเราไม่เหนื่อยจริงๆ มันจะไม่ง่วงเลย ถ้าใครเคยนั่งไปมันจะมีช่วงหนึ่งคือมันจะตื่นฝึงขึ้นมา อันนั้นแหละมันผ่านอารมณ์ถีนมิทธะไปละ แล้วต่อไปทุกคนจะไม่ง่วง จริงๆ อันนี้ยืนยัน แต่มันต้องผ่านก่อนนะ นั้นคำว่าผ่านก่อนทุกคนก็ต้องทำยังไง ฝึกทุกวัน ทุกวัน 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 จนมัน มันจะถึงอารมณ์จะง่วงแล้ว พอมาถึงจะง่วงแล้วปุ๊บ สู้ สู้ดูลม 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 เสร็จปุ๊บ พอมันผ่านป๊าบขึ้นไปเนี่ย มันตื่นเลย มันจะอัศจรรย์มากจริง มันจะเหมือนแบบ เฮ้ย ทำไมมันไม่ ไม่รู้สึก ทั้งๆที่มันกำลังจะง่วงแล้วแหละ งงแงง งงแงง แต่มันตื่นผึ่งขึ้นมาอย่างนี้เลยอะ แปลกนะ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ต้อง ต้องไปถึงจริงๆ แล้วเราจะเข้าใจเลยว่า เออ มันมีวิธีทางออกอยู่ อ่ะ ทีนี้พอพูดละ ต่อไปเราจะมาฝึกกันแล้วนะ พูดเยอะละ วันนี้ก็ได้พูดให้ฟังว่าในปัจจุบันเนี่ย พวกเราต้องเจออะไรกันบ้าง แล้วก็เดี๋ยวต่อไปมันก็จะเจอกันอีกแล้วล่ะนะ ก็ทำใจไว้เถอะ แล้วก็เราจะทำยังไงให้เรารอดจากภัยอันนี้เนาะ ก็เชื่อว่าทุกคนคงไม่อยากจะทุกข์ทรมานจากภัยภายนอกเนาะ เพราะว่าภัยภายในมันก็ทุกข์อยู่แล้วใช่ไหม เออ ถ้าโดนภัยภายนอกอีก โอ้ ย่ำแย่เลยนะ ก็คงจะทรมานมากๆอ่ะ มันก็เหมือนนรกบนดินเลย ก็ไม่อยากให้เจอกันอย่างนั้น ก็ไปรักษาศีลกันเข้าไว้นะ แล้วก็วันนี้ก็ได้เอาวิธีการใช้แบบทั้งห้ามาให้ทุกคนได้ฝึกนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะ น่าจะเป็นประโยชน์กับนักปฏิบัติที่เอาจริงนะ ย้ำว่าเอาจริง เพราะว่าถ้าคนไม่เอาจริงเขาก็จะฟังบ้างไม่ฟังบ้าง ทำบ้างไม่ทำบ้าง อันนั้นก็ยกไว้ ก็ ก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าคนที่เอาจริงก็ต้องเอาจริงนะ ถ้าอยากได้อะไรก็ต้องทำให้มันจริงๆ ทุกคนถึงจะได้ โดยเฉพาะธรรมะอันละเอียด ไม่ได้มาด้วยการฟัง ไม่ได้มาด้วยการแบบทำบ้างไม่ทำบ้าง มันต้องเอาจริงๆ เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนต้องเดินไปสู่ความทุกข์ อันนี้ไม่ใช่คำแช่ง แต่มันคือสัจธรรม จริงๆนะ ทุกคนต้องทุกข์ แต่ทุกคนจะเป็นทุกข์ไหม หรือแค่รู้ทุกข์เท่านั้นเอง ดังนั้นที่เรามาฝึกกันทุกวันนี้ ฝึกเพื่อให้เรารู้เท่าทันทุกข์ที่เราจะเจอในอนาคต แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกไว้ว่า ถ้าเราทำบุญหนีบาปได้ เรื่องบางเรื่องเราต้องเจอมันก็อาจจะไม่เจอ หรือเจอน้อยลงนะ อันนี้ฝากไว้ ดังนั้นเวลาทำทานก็ทำไปเถอะ อย่าคิดเยอะ เนาะ ผมจะบอกนะ เคล็ดลับของการทำทานของผมนะ ถ้าทำทำเลย อย่าคิด ได้เวลาคุณได้คุณจะได้เลย โดยคุณไม่ต้องคิดเหมือนกัน แต่ถ้าสมมติเราทำปุ๊บ โอ้ย เอา เอาไงดีวะ ทำดีไหม ทำไม่ดี ดีไหม ดีไหม เนี่ย เวลาจะมีคนให้อะไรเราอ่ะ มันจะเป็นเงี้ย ยึกยัก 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 ให้ไม่ให้ ให้ไม่ให้ สรุปไม่ให้ เคยเป็นไหม เหมือนเราโดนล่ออ่ะ แล้วเราก็ เอ้า อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้ อย่าไปว่าเขานะ ต้องว่าเรา เราทำไม่เร็ว สังเกตไหม คนที่ทำเร็วๆอ่ะ มันมีตัวอย่างอยู่สำนักเรามี คนทำแบบปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ เขาจะได้อะไรกลับมาเร็ว โดยเฉพาะลาภ ผมสังเกต เพราะว่าผมเห็นเยอะ ผมจะรู้ว่ายังไง และเคล็ดลับที่สองทำยังไงรู้ไหม ทำเกินครับ เช่นสมมติว่าผมจะทำร้อยหนึ่ง ผมจะทำร้อยสิบ ผมจะให้เกินไป ผมจะไม่ให้ ผมจะไม่ให้พอดี สมมติว่ามันห้าร้อยเก้าสิบ ผมจะให้หกร้อย อันนี้นะส่วนตัวนะ ถามว่าได้มาจากใคร ได้มาจากพระนางวิสาขาครับ เพราะว่าพระนางเนี้ยเวลาจะได้อะไรมาท่านจะได้เกินเสมอหนึ่ง จะไม่ได้แบบพอดี และจะไม่ได้แบบขาด จะได้แบบเกิน เขาเรียกว่าทำบุญเกิน อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับตัวเองนะ ผมจะทำแบบนั้น อันนี้ก็ฝากไว้ ดังนั้นตอนที่ถ้าทุกคนอยากได้ลาภเร็ว อยากได้อะไรที่แบบเร็วๆ แล้วก็เกินเกิน ทุกคนก็ต้องทำเร็ว และก็ทำเกิน ในที่นี้ไม่ได้บอกถึงมูลค่านะ ทุกคนทำห้าบาทก็ได้ ก็ไม่ว่า มันก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ผิด มองภาพออกไหม แต่เคล็ดลับก็คือเร็วแล้วก็เกินแค่นั้นเอง อืม แต่ถ้าเรามีเท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้นที่ไม่ลำบากนะ อย่าลืมกฎของเราคืออะไร กฎในความเมตตาคืออะไรนะ ข้อที่หนึ่งเลย ไม่ก่อความเดือดร้อนให้ตัวเองและผู้อื่น ดังนั้นถ้าสมมติเราทำบุญแล้วเราเดือดร้อน ขาดหรือยัง ขาดแล้ว ดังนั้นคุณก็ตกตั้งแต่เมตตาแล้วจบ ทุกอย่างล่มสลายเลย ไม่ได้ ผมทวนอย่างนี้นะ สมมติว่ามีคนจะทำให้ผมคิดไม่ดี ผมก็เอ๊ะจะคิดดีไหม เพราะว่าถ้าคิดไปเราก็ทุกข์ ไม่คิดดีกว่า ช่างมันเถอะ อ้าว เห็นไหม ทรงเมตตาได้ไหม ได้ เมตตาตัวเองก่อนครับ ถ้าเรื่องราวบางเรื่องจะบีบคั้น ทำให้เราเกิดความต้องพูด ต้องทำ หรือคิด ให้เกิดความเดือดร้อนต่อเรา เราก็เลี่ยงไปก่อนครับ ไม่เอา มองภาพออกไหม ดังนั้นแปดข้อนั้นสำคัญนะ เขียนในพระสูตรของพระพุทธเจ้าด้วยนะ มี ถ้าทุกคนไม่เชื่อลองไปอ่านดูก็ได้ มีคนอ่านแล้วมาถามผมด้วย แต่ผมบอกว่าผมไม่สามารถจะต้องมานั่งพูดบาลีได้ เพราะผมไม่ใช่สถานที่แนะนำภาษาบาลี ขนาดภาษาไทยยัง ยังจำได้บ้างไม่ได้บ้าง ผมไม่พูดภาษาบาลีเยอะ เพราะมันจะงง ดังนั้นก็จะเอาแต่สิ่งที่เราต้องไปคิดพิจารณา ดังนั้นถ้าเราไม่ได้อะไรเลย เราต้องเอาเมตตาแปดอย่างนี้ไว้ก่อนนะ เมตตาเนี่ย มันจะต้องไปเมตตา เจโต แล้วก็วิมุตติ คำว่าเมตตาแปดอันแรกมันยังเป็นเมตตาเฉยๆ แต่หกอันกลางเนี่ยเป็นเจโต เพราะว่ามันเข้าสู่ระดับจิต มองภาพออกไหม เพราะว่ามันต้องรักษาถึงระดับจิต ถ้าเป็นวิมุตติคือใช้เมตตาเดินไปถึงวิมุตติได้ เขาเรียกว่าเมตตาเจโตวิมุตติ สามตัวนี้ แต่พวกเราเอาแปดข้อท่องไว้ ท่องไม่ได้ต้องกลับไปท่อง นั่งคิดเลยสมมติว่ามีเรื่องกระทบปั้ง เอ๊ะ มันเดือดร้อนไหมเนี่ย ถ้าเดือดร้อน เอ๊ะ ขาดเมตตาเราเอาไหมเนี่ย ไม่เอา ทิ้งก่อน เอ๊ะ กำลังนั่งสมาธิอยู่ ทำไมมันบีบคั้นใจเราจังเลยวะ เอ๊ะ มันใช่เหรอเนี่ย เอ้ย มันบีบคั้นเกินไม่เอา ทิ้งก่อนนะ ออกมาก่อน มองภาพออกไหม คืออย่าเพิ่งทำ อย่างเงี้ย เป็นต้น ต้องคิดนะ หรือบางคำเราไปพูด เอ๊ะ มันย่ำยีเขาหรือเปล่า เอ๊ะ ถ้ามันพูดแล้วมันย่ำยีเขา ทำให้เขาเกิดความเดือดร้อนอีกเนี่ย เอ๊ะ หยุดก่อนดีไหม อย่าเพิ่งพูด เลี่ยงไปก่อน อย่างน้อยเราก็ไม่ได้สร้างกรรมใหม่ เห็นไหม มันต้องยั้ง ยั้งอย่างนี้นะ คือต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเราจะเพลี่ยงพล้ำง่ายมาก แล้วเราก็จะสร้างกรรมง่ายมาก ซึ่งมันก็จะไปรวมกับเรากำลังไม่ได้เจริญวิริยะสี่ไง อืม มัน มันแบบรวมกันหมดในนั้นแหละ จริงๆอ่ะ ธรรมะพุทธเจ้าอ่ะ พูดเป็นเรื่องเดียว แต่ท่านแตกให้พวกเราสามารถเอาไปปฏิบัติได้เฉยๆ จริงๆเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลย พูดยังไงก็ต้องเป็นเนื้อความเดียวกัน ไม่มีการแตกแยกกัน พระพุทธองค์ทรงตรัสเป็นหนึ่งไม่เป็นสอง ท่านพูดอย่างนี้นะ ดังนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย จริงๆคือเรื่องเดียว รู้ไหมเรื่องอะไร กายกับใจ ท่านสอนเท่านี้ แต่ที่ต้องมาแตกแยกย่อย เพราะว่าคนมีหลายจำพวก บางคนชอบสั้นๆ บางคนชอบยาวๆ บางคนชอบเอาไปทำเลย บางคนไม่ชอบคิดเลย อย่างเงี้ยครับ มันก็เลยต้องแตกออกเป็นกรรมฐาน สี่สิบ เป็นโภคิยะ ปักกิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ เคยได้ยินคำนี้ไหม ใครรู้บ้าง รู้ไหม เดี๋ยวทุกคนจะได้รู้กัน ผมจะพาค่อยๆไป ที่พาเดี๋ยวทุกคนจะบอกว่า เอ๊ะ หมอพาเดินอะไรเนี่ย พูดไปเรื่อยหรือเปล่า โพธิแปลว่าตื่นรู้ ปักขิยะแปลว่าขอบเขตในการที่จะตื่นรู้หรือหนทาง ธรรมที่จะนำไปสู่ความตื่นรู้มีอยู่เจ็ดหมวด สามสิบเจ็ดประการ เลขเจ็ดหมดเลยเนาะ ไม่ใช่จะออกพรุ่งนี้ มะรืนนี้ว่า เจ็ดกับสามเจ็ดเนี่ย อ่ะ ใครท่องได้บ้างมีไหม ไหนใครบอกว่าเป็นศาสพุทธศาสนิกชนต้องรู้นะเนี่ย เพราะว่าเป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ มีอะไรบ้าง จริงๆมีที่เราเดินนะ อ่ะ สี่มีสามตัว เอามาสักสี่สิ หนึ่ง ใครรู้บ้าง รู้ไหม สติปัฏฐานสี่ เราเดินไหม เราเดิน เดินฐานกาย เวทนาจิตธรรมไง เราเดินฐานกายคือฐานอะไร ลม อานาปานสติ นี่แหละคือสติปัฏฐานสี่ฐานกายคตา ฐานกาย เราเดินไหม เดิน สองคือสมปัฏฐานสี่ ก็คือวิริยะสี่ เราเดินไหม ในบารมีสิบ เดิน สามคืออิทธิบาทสี่ เราเดินไหม ฉันทะ พอใจในการทำใช่ไหม วิริยะเพียรไหมในการทำ เพียรใช่ไหม จิตตะจดจ่อไหม จดจ่อ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีจิตตะ เพราะว่าไม่ค่อยจดจ่อ ชอบทำไปเรื่อยอะ ทำอันนี้ เดี๋ยวก็ทำอันนี้ เดี๋ยวทำอันนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าไม่จดจ่อ อันสุดท้ายคือวิมังสา ทำด้วยความไต่ตองว่ามันดีถึงทำ มีปัญญาแล้วก็ทำ ต่อมา ข้อที่ห้าสองตัวก็คือจะมีพละห้ากับอินทรีย์ห้า เราทำไหม หนึ่งคือศรัทธา เราศรัทธาไหม ศรัทธาด้วยเหตุและผลใช่ไหม ไม่ได้ศรัทธาหัวเต่านะ ศรัทธาหัวเต่าแปลว่าอะไรรู้ไหม หุบเข้าหุบออก เดี๋ยววันนี้ก็ศรัทธา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เลิกศรัทธา อย่างเนี้ยมีทั่วไปในทุกคน แต่พระอริยเจ้าศรัทธาแล้วศรัทธาเลยด้วยเหตุและผล สองคือวิริยะ พละกับวิริยะอินทรีย์เหมือนกัน ก็คือมีความเพียร สามมีสติ สติทำไหม ก็ทำ สติในปัฏฐานสี่ฐานกายคืออานาปานสติ สมาธิเดินไหม ก็พาเดินใช่ไหม ชั้นหนึ่งสองสามสี่ ครั้งที่เราพูดสมาบัติแปดใช่ไหม ที่เราเข้ากันแบบ ใช้อะไรนะ สมาบัติแปดใช้อะไรนะ ใช้แบบไม่เข้าอากินจัญญา ใช้แบบนิพพานังปรมังสุญญังไง จำได้ไหม อ่ะยากไปช่างมันเถอะ สุดท้ายคือปัญญา ห้าตัว ทั้งพละห้า อินทรีย์ห้า แล้วก็อีกสองตัวคือเจ็ดกับแปด เจ็ดก็คือโพชฌงค์เจ็ดกับ มรรคแปด ทำไหม เราก็ทำกันอยู่ นี่แหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนนะ ดังนั้นรวมความมาอยู่แค่ แบบทั้งห้า รู้ลม รู้ตาย รู้นิพพาน สั้นๆง่ายๆเอาให้ได้นะ แต่ถ้าจะให้แตก แตกได้ แต่จะงง แต่ไม่งงหรอก เพราะทุกคนเก่งแหละ ผมก็จะพูดวนไปวนมาแค่นี้แหละ แต่กรอบ กรอบในการเอาไปเดินจะมีแค่สามนะ สาม ตอนแรกว่าจะเอ๊ะอยากไปเรียนอภิธรรมเด้ แต่ไม่หรอก <laughs> เหนื่อย เอาเท่านี้แหละ ก็ การปฏิบัติของเราประกอบไปด้วยสามอย่าง ถามว่าทำไมผมถึงพูดทุกคนฟัง เพราะว่าบางคนชอบเรียนปริยัติ บางคนเอาปริยัติมาถามผม ว่าหมอสอนอะไร ก็บอกว่าไม่รู้จะสอนอะไร ก็พูดไปอย่างนั้นแหละ มันก็ศรัทธากลายเป็นแบบ เขาก็ไม่เชื่อเนาะ อายุเท่านี้พูดอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ บางทีเราก็ต้องพูดปริยัติให้เขาฟังบ้าง เขาถึงจะเข้าใจบ้าง อันที่สองเราต้องอาศัยอะไร ปฏิบัติ ก็เหมือนที่ผมบอกว่าทุกคนท่องแบบทั้งห้าได้ แต่ปฏิบัติยังไง ใช่ไหม เออ วันนี้ก็พูดถึงการปฏิบัติในบารมีสิบให้ฟังคร่าวๆ แล้วก็ที่สามคือปฏิเวทคือผลที่เกิดจากการปฏิบัติ อารมณ์มันต้องไม่หวั่นไหว เนี่ย อันนี้แหละยากสุด ดังนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าใครเข้าสู่ความเป็นพระอริยเจ้าแล้วหรือเดินเข้าสู่ธรรมะได้แล้วนะ เขาไม่ได้มานั่งถามหรอกว่าคุณรู้อะไร เขาจะถามว่าอะไรรู้ไหม คุณวางใจยังไง เขารู้เลยว่าคุณถึงไหน ผมบอกไว้ก่อนนะ คำถามนี้เป็นคำถามที่ยาก คุณท่องมาได้ก็จริง แต่คุณจะไม่เข้าใจว่ามันเข้ายังไง แต่คนที่เข้าถึงแล้วในอารมณ์ เขาจะรู้ว่าอารมณ์ตรงนั้นมันต้องไปถึงตรงไหน นี่แหละคือผลของการปฏิบัติ เขาเรียกว่าปฏิเวท อริยสัจสี่ต้องวนสามรอบ ทุกข์ต้องปฏิบัติ ปริยัติปฏิเวท สมุทัยก็ปฏิบัติ ปริยัติปฏิเวท เช่นเดียวกันกับนิโรธและก็มรรค ดังนั้นจะจบกิจคือต้องรู้ทั้ง สิบสอง ประการ ในอริยสัจ จบกิจแน่ แต่ทุกคนบอกว่าอะไร เยอะไปไหมหมอ เยอะ แต่ว่าที่พูดง่ายๆสั้นๆ คือ รู้ลม รู้ตาย รู้นิพพาน เอาเท่านี้ นี่คือการจบของพวกเรานะ ตั้งใจเด้อ ได้ไหมนี่ หายใจลึกๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เราต้องสู้กับอะไรเราว่า สู้กับ ภัยพิบัติ สู้กับร่างกายตัวเอง สู้กับอารมณ์ตัวเอง มันยาก เราต้องใช้ธรรมะพระพุทธเจ้า แต่ผมไม่ได้บอกว่าต้องใช้ทั้งหมด เราใช้แค่หยิบมือนึง แต่ที่พูดให้ฟังคือในหยิบมือนั้นน่ะ ก็มีองค์ประกอบที่เป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนอยู่ในนั้น แต่เพียงผมไม่ได้บอกว่ามันคือตัวไหนตัวไหนเท่านั้นเอง เพราะว่าบางทีมันเป็นอารมณ์ ของกรรมฐาน มองภาพออกไหม ถ้าให้ผมมานั่งพูดกรรมฐาน สี่สิบ กองมีอะไรบ้าง ฝึกยังไงทุกคนก็ เอ น้ำลายยืดหลับขนาดไม่พูดขนาดนั้นก็ยังหลับสติปัฏฐานสี่ฐานกายมีหกเวทนาจิตฐานธรรมมีอีกห้าทุกคนก็นั่งหลับยืดมานั่งเขียนเลคเชอร์อย่างนี้หรอ ไม่ใช่ก็ปฏิบัติไม่ได้อยู่ดี ก็ให้ไปปฏิบัติถามว่าทำยังไงรู้ลมสิบลมได้ยังสองแบบทั้งห้าท่องได้ยังท่องได้เสร็จเอาไปใช้ยังไงในวันแต่ละวันเช้าเย็นใช้ยังไงเนี่ย ต้องทำแล้วผลคืออะไรรู้ไหม ผลก็คือการฟังโครงการธรรมะนี่แหละ ถามว่าทุกคนใช้อะไรอะ บารมีสิบเกือบครบเพราะอะไรรู้ไหม ที่ตั้งใจ ทำคืออะไรสัจจะ อธิษฐาน ที่เพียรทำทุกอาทิตย์คืออะไรวิริยะอดทนไหมขันติใช้ปัญญาไหมใช้เพราะว่าถ้าสมมติไม่ใช้ปัญญาจะคิดไม่ออกเขียนไม่ได้ และขณะทำ นิวรณ์ห้าแทรกไหมไม่แทรกเพราะว่าอะไร มันนั่งคิดจดจ่ออยู่กูเขียนอะไรดีวะเขียนอะไรดีวะ มันจะน้อยมากถ้าทำจริงๆมันจะไม่แทรกเลยแล้วตอนนั้นศีลบริสุทธิ์ไหม บริสุทธิ์เพราะว่ามันคิดอะไรไม่ออกนั่งฟังอย่างเดียว เขาพูดอะไรวะเนี่ยเขาพูดอะไรวะจะเขียนอะไรลงไปเนี่ย มันคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วกับใครไม่ได้แล้วตอนนั้นทานก็คือทำมาให้ใคร ทำมาทานให้ตัวเองใช่ไหม ใช่เมตตาใครเมตตาตัวเอง คือทุกอย่างที่ทำมันกำลัง บ่งบอกถึงบารมีสิบของเราว่าเรามีสัจจะอย่างไรมันคืออะไรที่เป็นรูปธรรมของการปฏิบัติ ผมถึงบอกว่า ฟังไปอ่ะ อาจจะเขียนมานิดหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวนี้โอ้ใคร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 เห็นของเพื่อนเพื่อนบ้าง อลังการมากเลยนะมีแผนผังมีแบบ mind map มี โดยเฉพาะแอดมินเรานะเริ่มอลังการขึ้นทุกวันนะแบบมีโยงนั่นโยงนี่รวมกันเป็นภาพใหญ่เห็นไหมมันเกิดจากอะไรเราทำมาจน จนจนว่าใช่ไหมมันก็เริ่มรู้หลักรู้เกณฑ์เสร็จปุ๊บพอเราเอามาทวน มันก็ง่ายขึ้นว่าเออเออรอบนี้เราได้ความรู้อะไรขึ้นไปบ้าง มองภาพออกไหมเราก็จะได้เตือนใจแล้วว่าเอ๊ะตอนนี้เราถึงนี่ถึงนี่ถึงนี่ทีนี้พอสมมติครบหนึ่งปีเขาถามว่าสถานธรรมที่เนี้ยสอนอะไรเราบ้าง เราก็ยื่นให้เขาเลยใบ certification ฉันไม่รู้ว่าแต่ได้อันเนี้ยคุณเอาไปดูเลยว่าเนี่ยฉันได้อะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าเขาถามว่าเอ๊ะที่นี่สอนอะไรบ้างเออนั่นที่หลังจักสอนอย่าง เราก็ไม่รู้อย่างนี้ไม่เอาไม่ได้จริงๆเราเราพูดกันเยอะแล้วมันก็พูดเรื่องเดียวกันนี่แหละวนไปวนมาอยู่เท่านั้นน่ะ มองภาพออกไหม นั้นเราจะมั่นใจว่าเออที่เรามาอยู่ที่วัดนานเท่านี้เราได้อันนี้เพิ่มมากขึ้นจากเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้แล้วอารมณ์เราดีขึ้นยังไงมันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเราทำไปเราก็ไม่รู้ตัวเองผมถึงให้ทุกคนทำเพื่อที่จะทำให้ทุกทุกคนได้เช็คตัวเองด้วย ว่าเออเรามีพัฒนาการยังไงมันคือการให้กำลังใจตัวเองนั่นแหละ ว่าเออพัฒนาการของเราเพิ่มขึ้นไปทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะ อย่างนี้เป็นต้น แล้วถ้าทุกคนเก็บไว้เป็นแบบแฟ้มของตัวเองใช่ไหม มันก็ภูมิใจไหมอ่ะ มานั่งเปิดหูยกว่าจะนั่งเขียนได้กว่าจะได้เนาะ มันยากนะ คนทำได้อะยาก คนทำครบทุกอันได้ยิ่งยาก แต่มีเนาะ มีนะ คนทำครบเลยอะ เก่งมาก เยี่ยม ยกโป้แถมก้อย <laughs> อ่ะ โอเค ต่อไป เดี๋ยวนั่งเลย เราใช้เวลามาพอสมควร คือที่ต้องใช้เวลาเยอะตรงนี้เพราะว่ามันสำคัญ เพราะว่าผมมองเห็นแล้วว่า พอวันที่ยี่สิบแปดเกิดขึ้นเนี่ย เริ่มแล้ว เราต้องเร่งแล้ว พวกเรา คือจะมานั่งแบบโอ้ใจดีเอื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ทันแล้วแหละ ไม่ ไม่ทัน ทีนี้วันนี้เดี๋ยวเรานั่งดูลมนะ การนั่งดูลมของเราเนี่ย คือทิ้งทุกอย่างให้หมด เขาเรียกว่าตัดปริโภทั้งสิบประการ ความห่วงความกังวลว่าเดี๋ยวต้องออกไปทำมันนั้น เดี๋ยวต้องไปทำมันนี้ ช่างมันก่อนนะครับ ช่างมันก่อน แล้วก็ให้มีความระลึกรู้อยู่กับลมอย่างเดียว ลมเข้าลมออกเบาๆสบายๆ ถามว่าทำไมต้องพูดคำว่าเบาๆสบายๆ เพราะว่ามันคืออารมณ์ละหุตา ละหุตาแปลว่าอารมณ์เบา กรรมฐานทุกกองนะ ผลของอารมณ์ของการเดินกรรมฐานต้องเบาและสบาย ใครทำแล้วหนักแล้วแน่นคิดใหม่ อันนั้นแสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาด ดังนั้นฐานกายนั่งให้ตรง ตอนที่เรานั่งให้ตรง ถามว่าทำไมต้องตรง เพราะว่าเราจะไม่ปวด ที่ผมบอกว่ากายต้องตรง ดำรงจิตให้มั่นหนึ่ง กายมันจะไม่ปวด สอง คือฐานลมมันจะเดินได้ดี นะครับ อันนี้ก็ ก็ต้องทำตามระเบียบแบบแผนมันไป เพราะว่านี่คือครูบาอาจารย์ท่านสอนเรามาแบบนี้นะ เราก็ค่อยๆฝึกดูไป ทีนี้ถ้าลมมันจะฟุ้งออกไปข้างนอก ให้ก็ดึงกลับ ดึงกลับ ไม่ใช่ห้ามให้ไม่ฟุ้ง ฟุ้งได้ แต่ให้มีสติเท่าทันแล้วดึงกลับ ดึงกลับ ดึงกลับบ่อยๆ เดี๋ยวมันจะดึงได้เร็วขึ้น แล้วมันก็จะอยู่กับเราได้มากขึ้นนะ แล้วก็เดี๋ยวนั่งสักครู่หนึ่ง เสร็จปุ๊บพอออกจากการนั่ง เราดูจิตเราใหม่ว่าก่อนนั่งกับหลังนั่ง อารมณ์จิตเราเป็นอย่างไร แล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องของการใช้การรู้ตายให้สักนิดหนึ่ง เพื่อให้ทุกคนได้เอาไปปฏิบัติได้มากขึ้นเนาะ จะได้เข้าใจเหตุและผลว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เออ ทำไมเราต้องหงุดหงิด ทำไมเราต้องเพียงพล้ำต่ออารมณ์เยอะจัง อย่างนี้นะ ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ยังไง อย่างนี้เนาะ เออ ทุกคนรู้ไหมขันธ์ห้าเป็นทุกข์ยังไง เจ็บปวดอย่างเดียวไหมเป็นทุกข์เนี่ย เออ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ อ่ะ พร้อมไหม?